อินเดียเข้าใกล้จีนและรัสเซีย ซึ่งอยู่คนละขั้วกับสหรัฐ เห็นได้ชัดจากการที่นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดียจะเยือนจีน ต่อจากเยือนญี่ปุ่นใน ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเข้าร่วมประชุมสุดยอดประจำปีญี่ปุ่นอินเดีย การเยือนจีนอีกครั้งจากที่เยือนครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แม้จะเพื่อเข้าร่วมการประชุมสุดยอด องค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ เซี่ยงไฮ้ Cooperation หรือ เอส ซี โอ ที่เทียนจิน แต่ก็สะท้อนความสัมพันธ์ที่กลับมาคืนดีกันอีกครั้งได้ในระดับหนึ่งจากที่ตึงเครียดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เกิดการปะทะกันอย่างรุนแรงที่ดินแดนสหภาพลาดักและบริเวณแนวเส้น Line of Actual Control แอล เอ ซี การประชุมสุดยอด เอส ซี โอ ครั้งนี้ใน สามสิบเอ็ด สิงหาคม ถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกรัฐมนตรีอินเดียจะได้พบกับประธานาธิบดีของจีนและรัสเซียด้วย ซึ่งนายกรัฐมนตรีหวังอี้ของจีนจะเดินทางไปยังอินเดียเร็วๆนี้เพื่อหารือในประเด็นที่ผู้นำจีนและอินเดียจะเจรจากัน ก่อนหน้านี้เมื่อกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อินเดียให้วีซ่าการท่องเที่ยวกับชาวจีน หลังจากระงับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนรัสเซีย อินเดียก็ร่วมมือกันมากขึ้น โดยเมื่อ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้แทนคณะใหญ่กว่า แปดสิบ คนของทั้งสองประเทศ หารือเกี่ยวกับความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมหลากหลายสาขา อาทิ การสกัดแร่หายากและแร่สำคัญ การแปรสภาพถ่านหินใต้ดินเป็นก๊าซธรรมชาติ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอุตสาหกรรมสมัยใหม่ รวมถึงความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีการบินและอวกาศ อลูมิเนียม ปุ๋ย การขนส่งทางรถไฟ และการจัดการของเสีย พร้อมกับลงนามยืนยันความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ และความมุ่งมั่นร่วมกัน ในการส่งเสริมความร่วมมือทางอุตสาหกรรม และเศรษฐกิจระหว่างสองประเทศ นอกจากนี้ ประธานาธิบดีปูตินอาจเยือนอินเดียในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเข้าร่วมประชุมสุดยอดรัสเซียอินเดีย ทั้งนี้นักวิเคราะห์ระหว่างประเทศเห็นว่าสหรัฐจะมีท่าทีที่แข็งกร้าวต่ออินเดียมากขึ้น เพื่อตอบโต้ที่อินเดียหันไปให้ความสำคัญกับจีนและรัสเซีย หลังจากถูกสหรัฐขึ้นอัตราภาษีนำเข้าถึงร้อยละห้าสิบ เพื่อลงโทษที่อินเดียยังซื้อน้ำมันดิบจากรัสเซีย สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้อีกที่ The Intelligence